สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยครับผม อยู่กับผมลอรมดำนะครับ หรือว่าช่อง YouTube ลอโลนรมดำรถบรรทุกทำงานนะครับ โอ้ เริ่มต้นเช้าวันใหม่นะพี่น้อง ตอนนี้ วันหยุดสุดสัปดาห์วันอาทิตย์ เปิดตัวกับเจ้าโซนิกครับ โอ้ เขาบอกว่าวันนี้แอบหล่อมาเต็มระบบนะพี่น้อง รถดำจอมพระ เมื่อกี้ผมก็เข้ามาพร้อมกับโซนิกนี่แหละ น่าจะมีสิบคันขึ้นครับงานนี้ดูไปแล้ว โอ้ ค่อนข้างที่จะอันตรายพอสมควรครับหลุมตรงนี้ เดี๋ยวมาตามดูครับว่ามีกี่คัน เปิดตัวกับเจ้าโซนิกคันแรกครับ เมื่อกี้ก็รถดำก็กำลังเดินทางมานะพี่น้องตอนนี้เช้าๆเลย ประมาณสัก สามโมงกว่าๆครับตอนนี้ สามโมงเช้า โอ้ วิ่งไปค่อนข้างไกลอยู่ครับตอนนี้ผมอยู่หนองขอนน้อยนะพี่น้อง ทางทิศเหนือหมู่บ้านครับออกจากหมู่บ้านมาก็เกือบกิโลแล้วครับ วิ่งเข้าเท แถวแถวไหนนะแถวอำเภอป่ะครับ โอ้ขาเดียวนี่น่าจะประมาณสามโลนะถึงอยู่นะ อ่ะเดี๋ยวดูกันต่อไปพี่น้อง ตามรอยเจ้าเด็กก้าครับ โอ้ใส่เสียหลักมานี่ โอ้สวัสดีครับผม <laughs> โอ้ลั่นมาแต่ไกลนะนี่ขนาดรถเปล่ามายังลั่นนี่ โอ้หนักหนักโชว์เลยลูกพี่แฝดสาม เอ๊ะมันเสียหลักขับหรือว่าคุณพ่อนี่ แต่ว่าจวดเหลือเกิน มองไม่เห็นนะพี่น้องฟิล์มดำ โอ้กลับตัวข้างในนะ คันที่สองครับ ทีมงานแอบรอตอนนี้มาสังกัดเจดาวนะพี่น้องวิ่งหน้าฝน โอ้ ไกลก็ไกล น้ำมันก็แพง เหลือกี่บาทนี่เที่ยวหนึ่งนี่ ถึงร้อยไหมครับ นี่น่าจะถึงอยู่นะ ร้อยเก้าห้า มีบ้าพลังไหมทีมงานนี้ โอ้บรรยากาศก็ครึมๆครับ ครึมฟ้าครึมฝน ถ้าฝนมานี่ไม่รู้จะทำได้ไหมตรงนี้ครับติดหนองน้ำนะพี่น้อง ฝั่งซ้ายนี่ติดหนองน้ำครับฝั่งขวาติดลำห้วย ตรงนี้เป็นคูสระหรือเปล่า วะลี่ในของเขา ไอ้ไม่มีที่ด่า โอ้ เสียวายเจริญทรัพย์ครับกิติการช่าง ผมไม่ใช่พระเอก แล้วก็เจดาวครับ อยู่กับเจ้าซาซิกเหมือนเดิม ร้อยยี่สิบ อันนี้ แซด เอ็กซ์ ขีดหนึ่งนะพี่น้องถามมาแล้ว โอ้จวดจัดจวดจัด ใส่กีตักนี่งานเที่ยวนี่ เขาบอกว่าประเทศแถวอำเภอนะ หน้าสถานีตำรวจครับเขาว่าอย่างนั้น รถใครนี่ กระดาษทรายกระดาษทรายรถใครเนี่ย โอ้ไอ้หนุ่มหมวกเหลือง โคตรหล่อเลยรถคันนี้ อ่ะเดี๋ยวตามดูครับดูสายล่างเราก่อน กระแทกหรือเปล่าเนี่ย สามจุดห้านะพี่น้อง แปดสาม สามจุดห้าหรือสี่นี่ ดูไม่ค่อยออกนะนี่มันกึ่งๆครับแต่คิดว่าน่าจะเป็นสามจุดห้าครับ หมดหรือเปล่าลูกเพ่ ตรงนี้แหละนี่ โอ้ มันสั้นเกินมันสั้นเกิน เดี๋ยวฟังเสียงตอนเขาพุ่งทางยาวนะพี่น้อง นี่ดูมินิก้ามาไหมนี่วันนี้นี่ ไม่แน่ใจนะ อันนี้รถบริษัทครับคันนี้ โอ้ ไม่เอาลงกระดาษ ใครขับนอกรถบริษัทนี่ ใช่เสียยุงไหม น่าจะเป็นเสียยุงนะ โอ้ เอาเสียลักลั่นหรือเปล่า โอ้ ไม่เท่าไหร่นะน้องเดี๋ยวรอฟังเข้าไปทางนู้นเอา น่าจะได้ยินเสียงอยู่ งานนี้กี่เที่ยวนี่เป็นร้อยเที่ยวหรือเปล่าถึงไหม สองคันผ่านไปครับ คันที่สาม เจ้าน้ำเงินแก้ว อู้รถหล่อพี่น้องหน้าเลด สติ๊กเกอร์ด้านหน้าบอกว่ากิจชัยรุ่งเรืองครับ <laughs> เป็นใครไปไม่ได้ครับวันนี้นี่ โอ้ รถเสียยอดแล้วนี่ มาฐานครับ ถ่ายรูปก่อนหามุมถ่ายรูปก่อน มุมหล่อๆรถเสียยอด เอ๊ะท่ออยู่ฝั่งไหนวะ น่าจะฝั่งขวานะ คันนี้สายหอนนะพี่น้องของแท้เลย เจ โอ เจ็ด อี ครับ คอมมันเร็วเทอร์โบ พร้อมด้วยท่อปู สวัสดีครับผม อ๋อ ฟังเสียงหอนหน่อยเอาปลายหายไปไหนเนี่ย ไม่รู้ว่าเสียยอดจะหอนโชว์หรือเปล่านะ อุ๊ยหนืดครับนืดนืด โอ้แรงแรงแรง สไตล์นี้มันต้องขึ้นทางลาดยางนะพี่น้องมันถึงจะมัน มันถึงจะเฟี้ยวฟ้าวครับ ถ้าปีนหนืดหนีไม่ค่อยออก โอ้ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวพาดูที่เทนะครับเขาบอกว่าห้าสิบบ้าพลังอยู่แถวนั้นเลย รถคนดังรถคนดัง เดี๋ยวตามไปดูครับ โอ้โหแล้วใครนี่ นี่คันที่สามนะพี่น้อง อันนี้คันที่สี่ครับผม รถบริษัท เจดาวครับนี่ เจดาวรถดำดินโดดนะพี่น้อง โอ้ เอา สายเปรต โอ้ แมคโครก็ขึ้นหลังเสือเอาครับ เขาเรียกว่าขึ้นหลังเสือไหมแบบนั้น อันนี้ปลายสามนิ้ว แฟดสาม ร้อยเก้าห้าครับภายใน โอ้โห มันเริ่มแล้วมันเริ่มแล้วนี่ น่าจะลากยาวๆนะตรงนี้นี่แมคโครน่าจะวางยาวยาวๆจังหน่อยสักประมาณสักห้าหกเมตร โซนิกออกแน่ๆเลยนี่ถ้าห้าหกเมตรนี่ โอ้ คันที่สี่ครับเหลือกี่คัน รถรออยู่ท้ายๆนะรถรอนะมีคันไหนบ้างครับ โอ้กำลังมาแล้วกำลังแล้วแล้ว ฝุ่นตลบอบอวนเลยฝั่งนู้น อ่ะเดี๋ยวตามคันต่อไปครับ โอ้ จินจังก็มานะพี่น้องงานนี้ <laughs> โอ้ เขาบอกว่าไปทำอะไรมาใหม่เนี่ยสายไฟมาใหม่วะ ไฟสเต็ปวะ <laughs> โอ้น่าจะมาถ่ายเขาตอนเย็นน่ะนี่ <laughs> สวัสดีครับผม โอ้เสียกุ้งเสียกุ้ง ผู้นำทีมงาน ซี อาร์ วาย เจริญทรัพย์ครับ เจ้าชินจัง ด้านหน้าเขาส่วนข้างหลังเป็นอะไรนั่น เป็นอะไรรูปรูปหล่อๆในญี่ปุ่นนะ แบบนี้บอกเขาเรียกว่า อะไรโคตรบังฝุ่นมา <laughs> ใช่ไหม โอ้นี่บอกโคตรบังฝุ่น ฝ่ายท้ายแจ๋วไทย โอ้กิ่งไม้ก็เยอะครับนี่ เบาๆเบาๆเดี๋ยวสีถลก โอ้ กำลังรอครับ กำลังเหมาะเลยสไตล์นี้แต่งสไตล์นี้ครับพี่น้องไฟสองแถวด้านบนครับ ถ้าสามชั้นนี่ก็สูงไปนะผมว่า ประมาณสองชั้นนี่กำลังสวยครับ เรียงกระจกได้ค่อนข้างโอเคมากเลย เจ๋วเจ๋วเจ๋ว ผ้าใบข้างหน้าเป็นสองแผ่นนะพี่น้อง สองแผ่นครับต่อเข้าหากัน นี่สไตล์นี้ก็แจ่มนะพี่น้อง ดูไปเหมือนเหมือนรถใหญ่นะ เหมือนสไตล์สิบล้อครับ ใส่เกียร์ตักเดี๋ยวลองนับดูครับ ตักที่หนึ่งใส่ไปแล้ว แซด เอ็กซ์ ร้อยยี่สิบครับ สอง เอ้ผมว่าน่าจะใส่อยู่ประมาณห้านะห้าถึงหกประมาณนี้แหละครับงานเที่ยวถ้าอุ้มเต็มๆหน่อย ดีแล้วสามแล้ว ดินก็ค่อนข้างมีรากไม้ครับตอนนี้น่าจะเป็นป่าเนี่ยป่าละเมาะ ห้า ห้าตักเลยใช่ไหม หกเจ็ดตักเลยเนาะประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าเขาเอาไปถมที่พี่น้องจะสร้างบ้านหรืออะไรสักอย่างครับ โอ้น่าจะประมาณเจ็ดครับใส่ไปแล้วหกนะ โอ้เจ็ดตักครับ เอาชินจัง นิ่มๆอยู่แล้วแหละชินจังนะ โอ้ นี่แหละที่เด็ด ห้าคันแล้วกับชินจังครับอันนี้คันที่หก ถูกไหมนี่นับถูกหรือเปล่าเนี่ย คันที่หกเดี๋ยวภาพดูคันที่หกครับเดี๋ยวดูชินจังผ่านหลุมตรงนั้นก่อนผ่านไหมนั่น โอ้ มีชะลอนะมีชะลอนะชินจัง จี โอ แปด ซี ครับ แค่นี้เอาอะไรเขามาอยู่ดอก มากกว่านี้สิบเท่ายังเอามาอยู่เลย <laughs> เริ่มร้อนแล้วนี่ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยพาดูที่เทด้วยครับพี่น้อง ไม่รู้ว่าหมดยังนั่นนี่ ชินจังคันที่ห้านะอันนี้คันที่หกครับที่เด็ด โอ้ที่เด็ดเลย โอ้ ถ่ายรูปก่อนเสร็จแล้วแหละ นี่แหละครับของแท้ครับ คุณนำแอบโล รถดำจอมพระ สติกเกอร์ด้านหน้านี่ตัวอย่างใหญ่น้องพรบัญชา ซี อาร์ วาย เจริญทรัพย์ครับไม่ใช่พระเอก เครซิบัตไทยแลนด์ครับพร้อมด้วยเจดาว ยินด่วนเหมือนเดิม หลอนซับจางก็ยังอยู่นั่น แต่เขาเอาจางออกแล้วเหลือหลอนซับเฉยๆ เอา มาฟังเสียงเก้าห้าหน่อย ลั่นไม่ลั่น ไอ้สามนิ้วหรือสามนิ้วครึ่งน่าจะสามนิ้วแหละเนาะ ดูไม่ค่อยออกครับ นึด โอ้ นิดเดียวเขานิดเดียวเขา ขอแค่ได้ยิน <laughs> โอ้คันนี้ครับพี่น้อง สายหอนอีกหนึ่งคัน เจ้าหงฟ้าครับ นี่วันนั้นผมผ่าน ผ่านสีขอนะ สายหอนเหมือนกันครับแต่เขาเรียงนี้เยอะกว่านี้นะ ชุดปลายครับปลายหม้อก๋วยเตี๋ยวนี่ วันนั้นผมเห็นเรียงหกใบหรือเปล่า เรียงหกใบแต่ว่าเล็กกว่านี้นะพี่น้องน่าจะเป็นหน้าหกครับ อันนี้ท่อหน้าแปดหรือเปล่าเนี่ย น่าจะเป็นท่อหน้าแปดนะ หน้าแปดสี่ใบครับ ถ้าเป็นเรียงหน้าหกนี่ ได้หกใบนี่อู้อย่างหวนเลยครับวันนั้นผมได้ยินนะ ได้ฟังเสียงรถทางโซนสีขอนะวันนั้นครับ หอนลากยาวมากฮีโน่เหมือนกันนี่แหละ แต่ไม่แน่ใจว่าว่าเป็นเจ็ดอีหรือแปดอีนะ ที่ได้ยินวันนั้น อันนี้รถ รถพี่ต้อมบ่แกชื่อต้อมหรือแกชื่อป้อมนี่โอ้ผมละสับสน คันนี้อยู่บ้านขามครับ บ้านขามจอมพระนี่แหละ เจ้าเจ็ดอีจากอุยสานใต้นะพี่น้อง โอ้ไฟด้านบนก็สามแถวครับด้านล่างอีกแถวหนึ่ง เรียงกระจกนี่มาตรฐานมาก อ่ะเดี๋ยวฟังเสียงเขาออกตัวครับ มีหัวหรือเปล่า โอ้ โอ้ เสียงดีเสียงดี น่าจะคันสุดท้ายหรือเปล่าครับนี่คันที่เจ็ดนะพี่น้อง น่าจะเจ็ดคันครับ โอ้โห วัยรุ่นสองเมตรแปดใช่ไหม น่าจะสองเมตรแปดนะนี่ ไม่สองแปดก็สองเจ็ดเลย อืม คันที่เจ็ดครับน่าจะปิดท้าย เริ่มคันแรกกับโซนิกนะโซนิกมายังถ้าโซนิกมาก็แสดงว่าครบคันครับพี่น้อง นี่น่าจะครบคันแล้วครับ อ่ะเดี๋ยวพาดูที่เทนะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับผม เดี๋ยวรับชมกันใหม่ในคลิปหน้าครับเดี๋ยวพาดูที่เทครับพี่น้องมันแค่ไหน เขาบอกว่าห้าสิบบ้าพลังอยู่นั่นแหละ ไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ